อยากจะเปิดร้านกาแฟ แบบนี้คิดยังไงไปเปิดแล้วเนี่ยมันจะเจ๊งหรือเปล่า มาใช้ Google Sheet ชวนทุกคนมาเปิดร้านกาแฟครับ เงินลงทุนนะครับจะเห็นได้ว่า worst case เนี่ยติดลบไปเลยนะครับ เอายอดขายเมื่อกี้ลบต้นทุนวัตถุดิบนะครับ เราก็จะได้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ากำไรขั้นต้น 1.75 ปีเนี่ยก็คุ้มทุนแล้ว เห็นร้านกาแฟเปิดกันเยอะมากครับ อยากเปิดบ้าง แต่ไม่รู้ว่าต้องคำนวณยังไงครับว่าถ้าเปิดแล้วมันจะคุ้มทุนไหมนะครับ มันจะได้กำไรไหม มันจะเจ๊งหรือเปล่าทำยังไงครับ วันนี้ผมมีวิธีมานำเสนอนะครับ ให้ทุกคนมาลองเปิดร้านกาแฟแบบออนไลน์กันก่อนที่จะเปิดร้านจริงกันครับ ผมเชื่อว่าช่วงนี้นะครับน่าจะมีหลาย ๆ คนเนาะที่อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นยังไงครับ เงินเฟ้อสูงมากนะครับ ถ้าเรามีเงินฝากอยู่ในบัญชีเนี่ยเราก็อยากจะเอามาทำอะไรถูกไหมครับ แต่ตอนนี้จะไปลงทุนในตลาดทุนมันก็เสี่ยงทั้งนั้นนะครับ ไม่รู้จะทำอะไร อยากจะเปิดธุรกิจของตัวเอง แต่ก็ไม่รู้อีกครับว่าไปเปิดแล้วเนี่ยมันจะเจ๊งหรือเปล่า แล้ววันก่อนครับสมมุติเราไปเจอที่ที่หนึ่งครับโหให้เช่าราคาถูกมากเลย อยากจะเปิดร้านกาแฟ แบบนี้คิดยังไง แล้วมันจะทำยังไงถึงจะรู้ว่าร้านกาแฟ สมมติเราไปซื้อแฟรนไชส์มาเนี่ยแฟรนไชส์ก็คิดมาค่าลงทุนเท่านี้มันจะคุ้มไหมครับ เอามาเปิดมันจะเจ๊งหรือเปล่า วันนี้ผมก็เลยจะชวนทุกคนครับมาทำสิ่งที่เขาเรียกว่า feasibility study นะครับหรือการศึกษาความน่าจะเป็นของโครงการก่อนว่าธุรกิจของเราเนี่ยก่อนที่จะเปิดจริงนะ
Okay.
มันจะมีกำไรประมาณไหน มันจะคืนทุนประมาณกี่ปีนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่เขาทำกัน ซึ่งเครื่องมือที่เราจะใช้วันนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Google Sheet นะครับ หลายๆคนไม่คุ้นเคย Google Sheet คืออะไร จริง ๆ แล้วมันก็คือ Excel นั่นเองครับ แต่มันเป็น Excel ที่ใช้ฟรี แล้วก็ใช้บนออนไลน์นะครับ ซึ่งมันจริง ๆ แล้วมันมีประโยชน์เยอะมากนะครับ วันนี้ผมจะลองพาทุกคนนะครับมาใช้ Google Sheet กันเพื่อจะทำ feasibility study กับเคสธุรกิจของเราในวันนี้ นั่นก็คือการชวนทุกคนมาเปิดร้านกาแฟครับ เอาละครับ เริ่มต้นนะครับในการที่เราจะมาทำร้านกาแฟอเมซอนนะครับ ก็คือเราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ www.amazoncafe ได้นะครับ เพื่อเข้าไปดูครับว่ามันจะมี PowerPoint เนี่ยเพื่อบอกครับว่าเงินลงทุนทั้งหมดที่เราใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ลงมาดูในหน้านี้ครับ มันจะบอกเลยครับว่าการลงทุนคาเฟ่อเมซอนเนี่ยมี 2 ประเภทนะครับ มีแบบประเภท shop นะครับ ก็คือเปิดในอาคารแบบนี้ค่าเช่าค่าอะไรก็จะแพงกว่าใช่ไหมครับ แล้วก็เงินลงทุนก็จะถูกกว่านะครับ กับแบบประเภท stand alone นะครับ ก็คือแบบที่เราไปสร้างขึ้นมาเองเลย แบบนี้ค่าเช่าจะถูกหน่อย แต่ว่าเราเสียค่าก่อสร้างเยอะหน่อยนะครับ แบบไหนคุ้มบ้างยังไงบ้างนะครับ ลงทุนแบบไหนหนักยังไงคืนทุนเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาใส่ข้อมูลลงในไฟล์กันครับโน้ตในไฟล์นะครับ สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ เพื่อเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาเห็นได้พร้อมกันเลยนะครับ ในไฟล์นี้ครับ เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะแบ่งไปทั้งหมด 4 แท็บนะครับ แท็บแรกนะครับก็คือในเรื่องของเงินลงทุนนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาข้อมูลของเงินลงทุนของเราเนี่ยจาก PowerPoint เมื่อกี้มาใส่ได้เลยนะครับ สมมุติในกรณีนี้เราจะลองสร้างเป็นแบบ stand alone ดูนะครับ ก็คือสร้างขึ้นมาเองเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีคิดว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถใส่ตรงนี้ลงบรรทัดลงมาใหม่ได้เลยนะครับ แล้วสูตรเนี่ยมันก็จะซ้ำขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็จะง่ายครับ เรามีเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรก็พิมพ์ยาวลงมาข้างล่างได้เลยนะครับ สมมติผมลบอื่นๆออกนะครับปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาต่อในแท็บที่ 2 ก็คือแท็บที่มีชื่อว่า feasibility ครับ โดยในแท็บนี้ครับผมลองทำการแบ่งทั้งหมดเนี่ยเป็น 3 เคสนะครับ ก็คือ worst case normal case แล้วก็ best case ดูนะครับ ซึ่งใน 3 เคสนี้นะครับ ในแต่ละเคสเนี่ยเราจะระบุครับว่าจะมีการขายได้วันละกี่แก้วนะครับ เพราะว่านี่คือตัวแปรสำคัญที่จะบอกว่าเราจะคุ้มทุนภายในกี่ปีกันแน่ ทีนี้เนี่ยครับ ข้อดีของ Cafe Amazon ก็คือมันมีข้อมูลบอกเรานะครับ ในเว็บไซต์เองเนี่ยก็เขียนว่าถ้าเกิดว่าเราไปเปิดแฟรนไชส์นะเขาการันตีว่าเราน่าจะขายได้ประมาณ 200 แก้วขึ้นไปนะครับ 250 แก้ว 200 แก้วเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาที่จะขายได้ ถ้างั้นเราจะขอยก 200 เป็นตัวเลขใน normal case ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเราก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในกรณี best case นะครับผมขอยกตัวอย่างร้านคาเฟ่อเมซอนที่ผมอยู่ใกล้ๆบ้านแล้วกันนะครับ ผมไปกินเขาบ่อยแล้วผมก็ไปคุยกับเขาว่าเขาขายได้ประมาณวันเท่าไหร่ เขาบอกว่าเขาขายได้ประมาณวันละ 300 แก้วนะครับ ยังไงก็มี 300 แก้วขึ้นไปแน่นอน ในเทศกาลน่าจะมากกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใน best case ผมขอใส่สัก 300 แก้วนะครับ ก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใน worst case ครับ ในกรณีที่เราขายได้น้อยกว่า 200 แก้ว แบบนี้เราจะคุ้มทุนไหมครับ เพราะฉะนั้นผมอยากรู้ครับ ก็ใส่ตัวเลขที่น้อยลงมาหน่อยนะครับ ในกรณีนี้ผมใส่ที่ 150 ครับ เรามาดูกันครับว่า 150 เนี่ย มันจะคุ้มทุนมากน้อยแค่ไหนนะครับ บรรทัดที่ 2 ครับ เราสามารถใส่ราคาเฉลี่ยต่อแก้วได้ หมายความว่าถ้าคุณมีลูกค้าเดินเข้ามา 1 คนเนี่ย คุณคิดว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาจะจ่ายเงินซื้อกาแฟเราประมาณแก้วละกี่บาทนะครับ ก็ไปทำตัวเลขมาแล้วนะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ตอนนี้คาเฟ่อเมซอนก็อยู่ที่ประมาณ 50 55 บาท 75 ก็มีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมขอเฉลี่ยง่ายๆว่า คนหนึ่งที่เดินเข้ามาที่ร้านเนี่ยน่าจะจ่ายคนละ 65 บาทต่อแก้วนะครับ อาจจะมีซื้อเบเกอรี่ซื้ออะไรบ้างนะครับ ก็รวมๆแล้วประมาณ 65 บาท เราก็ใส่เลข 65 ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันเยอะกว่า หรือเราคิดว่ามันน้อยกว่าก็ปรับ เปลี่ยนแปลงเลขตัวนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วเรามีจำนวนแก้วที่ขายแล้วนะครับ มีราคาเฉลี่ยแล้ว เอาทั้ง 2 อันมาคูณกันนะครับ ก็จะได้เป็นยอดขายรายวันนะครับ ดึงสูตรยาวมาได้เลยนะครับ เอายอดขายรายวันนะครับ คูณ 30 เราก็จะได้เป็นยอดขายรายเดือนนะครับทำแบบนี้ง่าย ๆเลยนะครับ แล้วก็คูณมา ทีนี้ครับค่าใช้จ่ายอย่างแรกที่เกิดขึ้นนะครับ ที่มันเยอะที่สุดที่คนทำธุรกิจอะไรก็ต้องมีส่วนนี้แหละเยอะที่สุด นั่นก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่าต้นทุนของวัตถุดิบครับ หรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า cost of goods sold หรือ COGS นะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับกรณีของร้านคาเฟ่อเมซอนเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ต้นทุนวัตถุดิบอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเรายังมี Marketing Fee และ Royalty Fee นะครับอีก 6%เพราะฉะนั้นเราต้องเอา 6%เนี่ยมาบวกด้วยนะครับ โดยปกตินะครับทั่วไปที่ผมไปหาข้อมูลมา ถ้าเกิดว่าเราขายกาแฟ 1 แก้ว โดยเฉลี่ยแล้วต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยจะอยู่ตกแก้วละ 35% เพราะฉะนั้น 35 บวกอีก 6 ก็เป็น 41% นะครับ ในเคสนี้ผมจึงใส่ต้นทุนวัตถุดิบบวก Marketing และ Royalty Fee เนี่ยเป็นทั้งหมด 41% ครับ ก็ใส่ลงไปตรงนี้ได้เลย เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เอาต้นทุนยอดขายเมื่อกี้ที่เราขายได้ต่อเดือนนะครับ คูณด้วย 41% เมื่อกี้นะครับ ก็จะได้ออกมาในแต่ละเคสว่าต้นทุนของแต่ละแก้วเราเนี่ยก็จะได้มาเป็นต้นทุนของวัตถุดิบของเรารวมทั้งเดือนเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น เอายอดขายเมื่อกี้ลบต้นทุนวัตถุดิบนะครับ เราก็จะได้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ากำไรขั้นต้นหรือ GP หรือกำไรก่อนหักค่าใช้จ่ายครับ ก็สามารถเอายอดขายตรงนี้นะครับ มาลบด้วยต้นทุนวัตถุดิบตรงนี้แล้วดึงสูตรยาวมาได้ นี่ครับเราก็จะได้เป็นกำไรเบื้องต้นแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับกำไรนี้ครับยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายอื่นๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าที่ดินนะครับ ค่าเช่า POS และก็ค่าน้ำค่าไฟอื่นๆนะครับ เราก็สามารถใส่ลงตรงนี้ได้นะครับ สมมุติในกรณีถ้าเกิดว่าผมสร้างเป็น standalone แบบนี้เนี่ยค่าเช่าปกติเนี่ยก็จะไม่แพงมากถูกไหมครับ เพราะว่าผู้เช่าเนี่ยมักก็จะเห็นใจเราที่จะต้องเอาเงินเนี่ยไปลงทุนสร้างเป็นตึกอาคารขึ้นมา ผมใส่เป็นสักประมาณ 50,000 บาทแล้วกันนะครับ ก็ใส่ตรงนี้ไป 50,000 บาทได้นะครับ ค่าเช่าเครื่อง POS มีเขียนไว้ใน Presentation ของ Amazon อยู่แล้วนะครับ ว่าเราต้องเช่ากำหนดเดือนละ 2,000 บาทนะครับ ค่าน้ำค่าไฟผมตีเหมาๆว่าประมาณ 20,000 บาทนะครับ และก็เงินเดือนพนักงานนะครับ ถ้าในกรณีนี้ ผมคิดว่าเราน่าจะมีพนักงาน ประมาณ 5 คนนะครับผมใส่ไว้ในแท็บ config นะครับ ทุกคนสามารถมาแก้ตรงนี้ได้เลย เงินเดือนเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ มี 5 คนก็ตกที่ 60,000 บาทนะครับ ในหน้า feasibility มันก็จะดึงข้อมูลจากแท็บ config เมื่อกี้มาได้เลยนะครับPOS มันซ้ำนะครับ อันนี้ผมดึงออกฟึบ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับที่ยังนึกไม่ออกในตอนนี้ แต่ว่าตีไว้ซะว่าน่าจะประมาณ 2% ของยอดขายนะครับ ก็สามารถเอา 2% เนี่ยมาคูณกับยอดขายข้างบนได้นะครับ แล้วก็ดึงสูตรยาวมานะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือเรารวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือซัมตรงนี้ยาวมาได้เลย แล้วก็ดึงสูตรตรงนี้นะครับ และสุดท้ายครับเราเอา GP หรือกำไรขั้นต้นนะครับ ลบด้วยค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นกำไรของเราจริงๆ ก่อนที่จะหักภาษีหักดอกเบี้ยต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น เอาตรงนี้ครับกำไรขั้นต้นนะครับ ลบด้วยค่าใช้จ่ายรวมครับ ดึงยาวมาเลย แล้วก็เราก็สามารถคิดเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ เอากำไรเมื่อกี้นะครับมาหารยอดขายนะครับ เราก็จะรู้ว่ากำไรที่แท้จริงของเราหารด้วยยอดขายเนี่ยเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ก็จะเห็นได้ว่าครับเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันเลยครับว่าเราจะคุ้มทุนยังไงนะครับ มาดูที่ตรงนี้ครับที่เป็นบอก break even นะครับ ซึ่ง break even เนี่ยผมก็จะดึงข้อมูลตรงนี้นะครับมาจาก investment เมื่อกี้นะครับ ตั้งไว้ก่อนก็คือ4ล้าน2นะครับ หารด้วยกำไรที่ได้มาเมื่อกี้ครับบรรทัดสุดท้ายของแต่ละเคสนะครับ ถ้าเป็น worst case นะครับเรากำไรมาหาร กับเงินลงทุนแล้วก็หารด้วย 12 นะครับ ก็จะเป็นจำนวนปีที่จะคุ้มทุนนะครับ จะเห็นได้ว่า worst case นะครับ เราขาย 150 แก้ว คุ้มทุนอยู่ที่ 10 ปี เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเปิดร้านคาเฟ่อเมซอนแบบร้าน standalone แบบนี้จะมาขายวันละ 150 แก้ว ไม่กำไรนะครับ ถึงแม้บรรทัดสุดท้ายจะเห็นว่ากำไร แต่ว่าเราจะไม่ได้เงินลงทุนของเราคืนครับ normal case ครับ จะหารออกมาได้ตกที่ 3.9 ปี แบบนี้ก็แสดงว่า อาจจะพอไหว แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าสัญญาเช่าของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ และสุดท้ายครับแบบ best case คือขายได้วันละ 300 แก้วแบบนี้ 1.75 ปีเนี่ยก็คุ้มทุนแล้ว แปลว่าถ้าเป็นเคสแบบนี้คุณหาสาขา 2 ได้เลยนะครับ แป๊บเดียวกำไรนะครับ แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าตัวเลขนี้นะครับ 10.15 3.9 1.75 เนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นตัวเลขที่บอกว่าคุณเนี่ยได้เงินลงทุนของคุณคืนนะครับ ยังไม่ได้กำไรยังไม่ได้หักเงินเฟ้อ และเงินลงทุนของคุณเนี่ยไม่ได้กลับมาในรูปของเงินสดนะครับ และเงินลงทุนของคุณเนี่ยยังไม่ได้บวกค่าเสียเวลาต่างๆ ค่าเสียโอกาสที่คุณจะสามารถเอาไปลงทุนได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคิดตรงจุดนี้ด้วย แต่ว่าเนี่ยก็เป็นการคิดคร่าวๆนะครับ เอามาให้ทุกคนเห็นครับว่าแต่ละเคสเนี่ยเป็นยังไง อยากเห็นเป็นกราฟเนี่ยก็สามารถดูข้างล่างได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ในกรณีนี้เนี่ยก็คือเราใช้เงินสดของเรานะครับเป็นเงินลงทุน ในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะกู้แบงก์มา หรือเราไปยืมคนอื่นมา แล้วมันมีต้นทุนทางการเงินเราจะทำยังไงได้บ้างครับ ก็เป็นที่มาของแท็บที่ 3 ครับ ก็คือแท็บของ liability หรือการที่เรามีภาระหนี้นะครับ ซึ่งในภาระหนี้เนี่ย เราก็สามารถเอาดอกเบี้ยของเราที่จะไปกู้สถาบันการเงินมาเนี่ยเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดไม่ออกครับผมแปะลิงก์ไว้อันนี้ไว้คำนวณเบื้องต้นนะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าเราจะกู้เท่าไหร่ดีครับ เราจะกู้ทั้งหมด 4 ล้านนะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับ ระยะเวลาในการผ่อนทั้งหมด สมมติตีว่า 10 ปี อัตราดอกเบี้ยสมมุติว่า 5% นะครับ6%แล้วกันนะครับ เราก็กดคำนวณขึ้นมา มันก็จะบอกครับว่ายอดที่เราต้องผ่อนชำระต่อเดือนเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ เราตรงนี้มาใส่คร่าวๆได้นะครับ ผมใส่ตรงนี้คร่าวๆนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเอากำไรเมื่อกี้นะครับ มาหัก ค่าใช้จ่ายหลังดอกเบี้ยเงินกู้ให้นะครับ ก็จะเห็นกำไรที่แท้จริงแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า worst case เนี่ยติดลบไปเลยนะครับ ถ้าติดลบแบบนี้ก็คือแนะนำว่าไม่ต้องทำนะครับ เห็นตัวเลขแบบนี้ก็เลิกทำก่อนได้เลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองไปลงทุนธุรกิจนะครับ normal case นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะคืนทุนเท่าไหร่ ตอนนี้มันลบมาเหลือกำไรแค่เดือนละ 40,000 กว่าบาท best case ลบมาเหลือกำไรเดือนละแสนกว่าบาทนะครับ ก็จะมาดูตรงนี้ครับ total investment แล้วก็ break even นะครับ จะเห็นได้ว่า worst case เนี่ยเป็นขีดก็คือเราไม่แนะนำให้คุณลงทุนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณขายได้แค่ 150 แก้ว normal case ตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น 8 ปีแล้วนะครับ 8 ปีเนี่ยคุณก็ต้องไปดูครับว่าปกติสัญญาเช่าที่ดินนะครับจะอยู่ที่ 3 ปี และอีก 3 ปีเนี่ยเขาจะปรับค่าเช่าที่ดินของเราขึ้น ปกติก็ไม่อย่างต่ำก็ 10%ถูกไหมครับ อย่างนี้ก็ต้องมาดูว่าถ้ามันเป็น 8 ปีแล้วเนี่ยแสดงว่าต้องมีการต่อสัญญาถึง 3 รอบ แบบนี้เราจะคุ้มทุนอยู่หรือเปล่าบางครั้งมันอาจจะนานเกินไปนะครับ เราเอาเงินตัวนี้ไปลงทุนอย่างอื่นจะดีกว่านะครับ เป็น best case ครับยังอยู่ที่ 2.27 นะครับก็ต้องมาดูว่าคุณเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนอย่างอื่นเนี่ยมันได้กำไรดีกว่าที่เอามาลงทุนร้านกาแฟหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับแบบนี้คุณก็จะเห็นภาพง่ายๆครับว่าการลงทุนเนี่ยทำยังไงนะครับแล้วก็สามารถเอา template ตัวนี้ไป apply ใช้กับธุรกิจอื่นๆได้นะครับโดยผมก็จะแนบลิงก์ template ตัวนี้ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอ description นะครับสามารถเอาไปปรับแก้ตัวเลขได้นะครับแล้วก็เอาไปคิดแบบอื่นได้ทันทีนะครับแต่ก็ต้องบอกทุกคนนะครับว่าการคิดคำนวณ feasibility study แบบนี้เป็นการคิดแบบง่ายๆนะครับจริงๆแล้วมันก็ยังมีปัจจัยอื่นๆมากมายที่ผมไม่ได้ใส่ลงไปนะครับก็สามารถเอาไปปรับใช้กับธุรกิจอื่นๆที่เราจะลงทุนได้ทันทีครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนที่กำลังคิดที่จะทำธุรกิจนะครับมีไอเดียธุรกิจแต่ไม่รู้ว่าเรื่องเงินเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะคืนทุนเมื่อไหร่นะครับก็สามารถเอา template ที่ผมลิงก์ไว้ด้านล่างเนี่ยไปทำต่อได้เลยทันทีนะครับส่วนใครที่ติดปัญหาในเรื่องของการใช้งานนะครับหรือว่าทำแล้วงงว่าต้องใส่ค่ายังไงคำนวณแบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาคุยในเพจของหอการค้าได้เช่นเดียวกันครับส่วนใครที่มีไอเดียแนะนำนะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนอยากให้หอการค้าไปทำคลิปแบบไหนบ้างนะครับอยากให้ความรู้ด้านไหนก็สามารถคอมเมนต์มาติชมแล้วก็บอกได้เช่นเดียวกันครับวันนี้คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีกับการทำธุรกิจและพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ